PS Decor เราอัปเกรดผ้าม่านเป็น Premium Dimout ให้กับคุณลูกค้าทุกหลังเลือกกันได้แบบจุใจเลย Premium Dimout เท่านั้นนะครับ ต้อง PS Decor กัน UV ได้จริง 95-98% กันไปเลยทีเดียว หนาทิ้งตัวเรียงลอนสวยๆ แบบนี้ วันนี้ผมยืนอยู่ที่โชว์รูมผ้าม่านของ PS Decor เราเองครับ ให้เห็นเลยว่าโชว์รูมเราผ้าม่านเราตัดเย็บความสูงเหมือนงานติดตั้งที่บ้านลูกค้า ให้เห็นการทิ้งลอนผ้าหนาผ้าสวย มีสีสันให้เลือกเยอะมากมาย ต้องบอกว่าเราสั่งผ้าสดใหม่ ตัดเย็บติดตั้งให้กับคุณลูกค้าทุกหลัง ไม่เคยเอามาสต็อก ดองผ้านานเป็นปีไม่มีแน่นอน เราต้องสดใหม่ ผ้าต้องสวย หนาทิ้งตัวเรียงลอนคำถามเยอะมากว่าจัดแพ็กเกจโปรโมชั่นแล้ว สีสันลวดลายหลากหลายแค่ไหนมาชมครับ นี่เลย นี่แค่ส่วนหนึ่งในโชว์รูมนะครับ สีสันหลากหลายมากมาย ทั้ง earth tone เทาครีมน้ำตาลเบจสีขายดียอดฮิต รวมถึงสีทางเลือกสีถูกอกถูกใจบางคนเป็นสีเฉพาะบุคคล ชมพู แดง เลือดหมู ฟ้า น้ำเงิน ดำ มีหมดเลย เยอะมากครับ นี่เดินมาชมกันอีกฮะ ผ้าเนื้อกระสอบก็มี นี่ผ้าเนื้อกระสอบเลยฮะ ตรงนี้มีผ้าโปร่ง ผ้าโปร่งในแพ็กเกจโปรโมชั่นแถมอีกเยอะ และเป็นเกรดทิ้งตัวสวยๆ หนา นี่ดูกระตุกให้ดูเลยนะฮะ หนาจริงไม่ใช่ผ้าโปร่งแบบบางๆ ใช้ปี 2 ปีขาดรุ่ยไม่มีแน่นอน ผ้าโปร่งเราก็ในแพ็กเกจแถมจริง แต่ก็ต้องมีให้เลือกเยอะแบบนี้เลยเช่นกันนะครับ นี่แค่ส่วนหนึ่งนะฮะ แต่เวลาไปวัดหน้างานจริง เซลล์มีแคตตาล็อกไปให้คุณลูกค้าเลือก เป็นผ้าเกรดแบบนี้ทั้งหมดย้ำ Premium Dimout กัน UV 95-98% ต้อง PS Decor นะครับ